เกษตรเร่งด่วน มาแล้วค่ะ มาแบบด่วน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 แบบด่วนแป๊ดเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> วันนี้มาแบบสีจัดจ้านในย่านนี้มากเลยนะคะ สีก็แดงแป๊ดนะคะ
ค่ะ
ชมพูก็ชมพู
ชมพู
ชมพู
ชมพูเลย <laughs>
<laughs> พี่น้องเกษตรกรขานะ ต้องสดใสสดชื่นนิดนึงพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าวันนี้เนี่ย เก็บภาพประทับใจมาฝากพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่แรกเลยกับรายการเกษตรเร่งด่วน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครที่ดูเราเป็นประจำเป็นแฟนรายการเกษตรเร่งด่วนเป็นแฟนรายการอาจารย์นินเป็นแฟนรายการบิ๊กแจ๊สนะ
ค่ะ
และใครที่ปลูกกล้วยบ้างที่เคยดูเทปรายการที่เราลงพื้นที่นะคะพูดถึงการปลูกกล้วยปัญหาของการปลูกกล้วยแล้วลงไปเก็บภาพเก็บผลผลิตมาให้พี่น้องเกษตรกรดู
อืม ค่ะ
นะวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่เราบอกว่าเราทำสำเร็จแล้วกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชทุกชนิดแต่สำหรับกล้วย
ค่ะ
นะ จำพี่อุไรได้ใช่ไหมคะอาจารย์
จำได้ค่ะ <chuckles>
<laughs> พี่น้องเกษตรกรค่ะถ้าพูดถึงกล้วยเนี่ยทุกคนก็นึกถึงพี่อุไรที่อยู่อำเภอท่ายาง
ใช่
จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีอา
นะ พี่อุไรเนี่ยนะคะที่ใครที่ดูเรามาตลอดนะเราต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทำการเกษตรแบบอย่างนี้เลยนะยกมือให้เลย
ใช่ ค่ะ
เก่งมากเรื่องการเกษตรแต่เนื่องจากว่าพี่อุไรเนี่ยต้องพักทำการเกษตรมาสักระยะหนึ่งเนื่องจากว่า
เก่งมาก ค่ะ ค่ะ ปัญหาสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพเพราะแกไปใช้อะไรมาที่เป็นสารพิษสารเคมีอันตราย
ใช่
ก็เลยต้องพักเพราะฉะนั้นพอพักปุ๊บเนี่ยใจหนึ่งคนเคยทำงานนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
พอเคยทำงานปุ๊บเนี่ยก็เคยชินกับการที่ต้องทำงานทุกวันอยู่นิ่งไม่ได้นะคะที่บ้านก็ปลูกกล้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ แล้วไม่ค่อยได้ไปดูแลนะให้พี่กิ่งไปดูแลก็คือสามี
อืม ใช่ใช่
และสามีก็ทำงานเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลปรากฏว่าพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุไรเนี่ย
ค่ะ
ลงไปในสวนถามกี่รอบกี่รอบก็สวยดีสวยดีจนชักไม่ปกติแล้ว
สวยดีอา ใช
พอ่ลงไปดูปรากฏว่ากล้วยโทรมมากเลยพี่
อืม ใช่ค่ะ
นะกล้วยโทรมมากพี่น้องเกษตรกรขาหากพี่น้องเกษตรกรปลูกกล้วยเหมือนพี่อุไรแล้วมีปัญหาหนึ่ง กล้วยตายพาย
อา
นะแต่ก่อนจะตายพายคือหนึ่ง
ค่ะ
ไม่แตกยอดไม่มีใบม้วนออกมาไม่แตกหน่อไม่อะไรเลยใบเหลืองใบตกใบเป็นริ้ว
ใช่ ใช่
วันนี้ปัญหาต่างๆเราแก้ได้แล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับเซตฟื้นดินเร่งด่วนหรือเซตเพิ่มพลังคูณสาม
ถูกแล้วค่ะ
นะต้องใช้เซตเพิ่มพลังคูณสามพี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้นะใครที่ปลูกปลูกกล้วยฟังทางนี้นะกล้วยเนี่ยประโยชน์เยอะตั้งแต่ต้นคือใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้หมดเลย ใช่ใช่
นะไม่ว่าจะงานมงคลงานไม่มงคล
ค่ะ อา
นะ
ค่ะ
เรานี่ใช้กล้วยมาตั้งแต่เราลืมตาเกิดขึ้นมาเลย
ใช่
จนเราตายก็ยังต้องมีกล้วยอยู่กับเรา
อา ใช่ค่ะ เกิดมาพอเป็นเด็กเนี่ย
นะ
เขาให้กินกล้วยก่อน อย่างแรก
กินกล้วยน้ำว้าบดแล้ว
ใช่บดอ่าจ้ะ
อ่านะ ทำขนมก็ใช้ใบกล้วย
ใช้ใบกล้วยอ่า
อ่าเนี่ยลอยกระทงก็ใช้ต้นกล้วยนะเอาให้หมูให้หมูเป็นอาหารสัตว์ก็หยวกกล้วยนะ
ใช่ ก็หยวกหยวกกล้วยแล้วก็ปลีกล้วยก็กินได้อีกอ๋อ <laughs> ค่ะ
อ๋อเรียกไม่เหมือนกันนะต้นกล้วยอ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นคุณประโยชน์เยอะนะครับใครปลูกกล้วยนี่โชคดีมากเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ขายได้ทั้งต้นน่ะ
ใช
นะคะแล้วแตกหน่อดีมากแต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่เป็นเหมือนของพี่อุไรคือกล้วยไม่แตกหน่อไม่แตกรากไม่โตใบเป็นริ้ว
่ ใช่ ไม่โต ใช่ ค่ะ
นะคะไม่แทงใบม้วนออกมา
อ่า
นะ
ใส่ปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ยก็ไม่งามเพราะว่ามันมันไม่กินปุ๋ยอ่า
ใจหายเลย อ๋อพืชไม่กินปุ๋ย เออ นี่แหละพี่น้องเกษตรกรขาไม่ใช่ปัญหาของท่านแต่เพียงผู้เดียวพี่อุไรเจอมาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสวนกล้วยพี่อุไรเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้เพราะเซ็ตเพิ่มพลังคูณสาม
ค่ะ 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 ถูกค่ะ
เห็นผลเร็วสามวันขี้ไส้เดือนขึ้นเลย
ใช่
นะคะพี่น้องเกษตรกรขาเราให้ดูตั้งแต่เอาไปใช้สามวันนะคะแล้วก็ติดตามผลมาเรื่อยๆนะคะใครที่ดูเราเป็นประจำนะจากไม่แทงรากไม่แทงหน่อเลย
อ่า ค่ะ ก็แทง
ดินร่วนซุยขึ้นมานะเห็นไหมเห็นขี้ไส้เดือนเห็นรากไหม
ค่ะ อ่าแล้วก็ มีการแทงแทงรากใหม่ออกมาก็เอ่อบิ๊กแจ๊คคิดดูนะว่าจากที่แกเนี่ยบอกว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่ะพอแกเอาเซ็ตเพิ่มพลังคูณสามไปฉีดอ่ะแล้วมันฟื้นขึ้นมาแกมีแรงจากไหนมาก็ไม่รู้
เออนะ
ออกสวนทุกวัน
ออกสวนทุกวันแล้วไม่กลัวอันตรายด้วยเพราะของเราเป็นเกษตรปลอดภัย
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืม
นะพี่น้องเกษตรกรดูนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดินแห้งมาก
ใช่
แล้วเอาไปฉีดเนี่ยจากที่กล้วยไม่แทงรากออกมานี่แทงรากออกมาใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ ค่ะรากขาวเลย
รากขาวแล้วก็
อ่า ค่ะ
ขี้ไส้เดือนเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยทั้งแปลงเลย
นะ อ๋อแล้วก็เริ่มแทงหน่อออกมา
ค่ะ ใช่
แล้วใบพี่น้องเกษตรกรขาที่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือใบจะนวลมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ เนี่ยมีหน่อแล้วลำต้นสวยเนี่ยใบจะนวลนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะใบใบจะแข็งแรง
อันนี้เนี่ย อืม
ค่ะ
นะคะพี่น้องเกษตรกรขาแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรถ้าเริ่มต้นดีขนาดนี้
อืม ค่ะ
เริ่มจากดินก่อนนะคะใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณสามเพราะว่านี่คือเคสหนักแล้ว
ใช่ค่ะ
ปลูกมานานแล้วไม่ตายไม่โตไม่แตกรากไม่แตกหน่อเลยนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ ใช่
เนี่ยดินร่วนซุย
ค่ะ ดินดินดีมากค่ะ
นะ อืม
เนี่ย
นะ
ค่ะ
เราส่งงานเนี่ยพี่กิ่งพี่อุไรเนี่ยส่งงานให้เราตลอด
ใช่ค่ะ
จนในที่สุดเราลงพื้นที่ไปดูที่สวนด้วยตัวเอง
ค่ะ ใช่
เพื่อที่จะเก็บภาพต่างๆมาให้พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าอาจารย์นินจะลงไปเองตอนนั้นกล้วยเริ่มตกเครือแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะตกเครือค่ะที่ว่าที่ว่าเอ่อลงไปนะสังเกตนะพี่อุไรแกเอามือคุยขึ้นมาเห็นไหม
อืม อืม
ปกติดินเนี่ยมันต้องเอาอะไรมาขุดนะ
ค่ะ
นี่เอามือคุยขึ้นมาก็คุยได้เลยเนี่ยค่ะแกเอามือคุยให้ดูเลยว่าดินมันซุยมากแล้วก็ดินดี
อืมเนี่ย ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยเราต้องเริ่มจากดินก่อนนะ
อ่า ค่ะ ใช
นะคะลักษณะต้นไม้ของคุณกล้วยเก้ยเนี่ยจริงๆเนี่ยกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่เชื้อราเยอะมากเลยอาจารย์นี่
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยคือเวลามันเป็นแล้วเนี่ยพอมันพอมันเป็นเนี่ยเวลาเข้ามันเข้าแกนกลางนะเพราะนั้นเนี่ยเวลาความเสียหายเกิดขึ้นคือมันก็ต้องฟันทิ้งกันอย่างเดียวแหละ
อ้อ อืม ใช่ นะคะปัญหาเชื้อราทางดินจะอาการหนักนะพี่น้องเกษตรกรค่ะใครที่ปลูกกล้วยขายเองไม่เหมือนปลูกตามบ้านปลูกตามบ้านก็จะเป็นกอมาขึ้นมาหน่อเป็นกอเลยแต่สำหรับแปลงกล้วยที่เขาปลูกอยู่เขาจะปลูกเป็นต้นเดี่ยวๆเพราะนั้นหน่อเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะตัดออกเอาไปขายเอาเป็นท่อนพันธุ์ต่อไป
จ้ะ อืม ค่ะ ใช่ อ่า ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะนั้นแต่ของพี่อุไรก่อนหน้านี้ไม่มีการแทงหน่อมาเลยแล้วดินแข็งทุกวันนี้ดินร่วนซุยถอนหญ้าขึ้นง่ายนะ
ค่ะ ดินดีมากค่ะ
แล้วพี่กิ่งนะอันนี้อันนี้
อืม อ่านี่เริ่มนี่เริ่มนี่เริ่มตกเครือแล้ว
เริ่มตกเครือแล้ว
อ่าค่ะเราจะสังเกตนะบิ๊กแจ๊สคะสังเกตนะว่าเอ่อเครือกล้วยของพี่อุไรเนี่ยเวลามันออกมาเขาบอกว่าเครือมันจะไม่หนีบเห็นไหม
นะคะ ค่ะ
เอาหวีมันจะไม่หนีบกันคือแบบว่ากล้วยเนี่ยลูกมันจะอ้าเห็นไหม
ค่ะ
อันนั้นมันหมายถึงว่าเวลามันจะขยายผลมันจะขยายได้อีกเยอะอ่า
อืม นะคะ
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องเกษตรกรค่ะการบริหารจัดการเรื่องดินเป็นสิ่งจำเป็น
ค่ะ สำคัญค่ะ
นะคะและสำคัญไม่ใช่แค่ดินอย่างเดียวบริหารจัดการสวนด้วยเรื่องของระบบน้ำเรื่องของหญ้า
ค่ะ ใช่
นะคะสำคัญมากๆระยะห่างนะ
ค่ะ ระยะสำคัญแล้วก็ส่วนนี้นะคะดีที่สุดเอ่อก็คือเขาไม่ใช่ไม่ได้ใช้ยานะพวกเนี้ยเขาจะใช้วิธีการถอนเอา
อืม
เออแล้วก็ตัดแล้วพี่เขาบอกว่ามันถอนง่ายมากอ่ะเพราะดินมันดี
ใช่ ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วเห็นพี่กิ่งบอกว่าโอ้ยมันดีขึ้นเยอะเนี่ยใบมันนวลแกแนะนำเลยใครที่ปลูกกล้วยขายใบน่ะนะคะมีเสียงพี่กิ่งไหมขอฟังเสียงพี่กิ่งด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
สภาพดี ดีแล้ว
รากทำงาน
นะผมเอาสูตรพลังคูณสามฉีดไป หนึ่งครั้ง ผมก็ทดลองนะเพราะว่าชาวไร่ชาวสวนนะบางคนก็ไม่เชื่อว่าเออสูตรพลังคูณสามตัวเนี้ยมันจะได้ผลไหมผมก็เลยทดลองฉีดดู นะประมาณ สามถึงห้า วันมันเริ่มแตกนอ แตกนอขึ้นมาแล้วก็รากมันจะเริ่มขึ้นขาวขึ้นมาแล้วคือมันตอบรับ ไอตัวสูตรพลังคูณสามตัวเนี้ยนะ
รากทำงานแล้วนะ
เนี่ยมันเริ่มแตกมาแล้วก็แตกมาแล้วก็เริ่มงามใบมันก็เริ่มออกมาเนี่ย
จะดูว่าทำงานไม่ทำงาน
แล้วใบมันก็ ใบมันจะหนาแบบที่ผมบอกไป
ใบสวยไหม
ชุดนั้นนะนะใบมันจะสวย
อืม
พอใบหนาปั๊บทีนี้มันจะต้านทานโรคได้ดีมาก
นวลสวยเลยนะ
ทีนี้มันจะไม่ไม่ไม่เป็นโรคใบกอปะ
อ่าใช่
ผมก็เลยฉีดนี่ว่าเนี่ยประมาณอีกสองสามวันเดี๋ยวผมก็จะฉีด
แข็งไปแข็ง
ให้หมดทั้งแปลงเลยเพราะว่า
เอาน้ำใส่แล้วก็ฉีด
ชุดนี้ กล้วยมันเริ่มดีมาตลอดมาตลอดแนวเลยที่ว่านั่นไปอะนะเนี่ยมันจะเริ่มดีมาตลอดมันจะเริ่มเขียวตลอดเลย ผมก็เลยว่าอ่ะสูตรพลังคูณสามเนี่ยผมจะฉีดซ้ำตอนเนี้ย ฉีดก็ประมาณ สี่ร้อยลิตรนะพื้นที่ห้าไร่ ผมจะฉีดลงดินใหม่แล้วจะให้กล้วยนั่นเพราะว่าบางต้นก็เริ่มสมบูรณ์และเริ่มจะออกเครือแล้วจะออกผลผลิตให้แล้ว เพราะว่านอคนงานมันปลูกไม่ไม่ไม่เหมือนกันบางคนก็ปลูกนอเล็กมั่งนอใหญ่มั่งนี่ความเจริญเติบโตก็ไม่ไม่ไม่เท่ากันที่นอใหญ่ก็เริ่มจะตกเครือนอเล็กก็เริ่มแตกใบแตกยอดออกมา
ก็ คือก็
แตกนอออกมาแล้ว
ก่อนหน้านั้นที่เราปลูกแปลงนี้นะครับ ครั้งแรกเลยพอปลูก หนึ่งเดือน โดนฝน กระแทกอย่างแรงอ่ะพอหมดฝน มาโดนแรงอีก ขาดน้ำ แล้วก็โดนฝนสภาพกระบักกระบอม กะว่าไม่ได้กินแน่ ก็พอดีมาเจอนะอาจารย์ดินให้ชุดสามพลังมา ลงดิน
สูตรพลังคูณสามตัวนี้นะมาฉีดเออก็คือมันได้ผลดี
สูตรพลังคูณสามมา ก็ มาแล้ว
มันโอเคเลยครับถ้าพี่น้องชาวไร่
ก็เรียกว่า
จะสนใจก็ติดต่อผมได้ทักมาคุยกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเพื่อนๆชาวไร่ด้วยกันก็เริ่มสนใจ เนี่ยเดี๋ยวก็ผมก็จะ ให้สูตรพลังคูณสามไปทดลองใช้
เพื่อนๆข้างไร่ก็ก็ถามมาแล้ว
เราไม่ต้องใช้มากครับพี่ เราไม่ต้องใช้มากเกษตรกรถ้าว่าคิดนั่นทดลองแบบผมนี่ถ้าได้ผลปั๊บทีนี้เราก็
บอกก่อน
บอกต่อกันไปอะไรเนี้ยเพราะว่าสูตรพลังคูณสามตัวนี้มันได้ผลเร็วมากสามวันห้าวันเนี่ย มันได้ผลให้เราเห็นแล้วนะ
ใจชื้นขึ้นมาแล้วเกษตรกร
อ่าผมก็ดีใจนะเพราะว่าปีนี้กล้วยหอมแพงมากลูกละสี่บาทแล้วตอนนี้
แพงมากเราลงทุนไปเยอะแล้วอะ
อืมนะคะ
อืม
แล้วแกบอกว่าแนะนำเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหากล้วยตายพาย
ค่ะ
ถ้าคุณบริหารจัดการดินดีเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องกล้วยตายพายแน่นอน
ใช่
เพราะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขา
ค่ะ
เก็บผลผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาส่งมาให้เราดูเป็นระยะระยะตกเครือก็ส่งอาจารย์นินก็ลงไปดูเอง
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เสียดายเสียดายวันที่เขาเก็บผลผลิตบิ๊กแจ๊สไม่สะดวกไม่งั้นจะลงไปกินกล้วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่านี่นี่แหละค่ะ
<laughs> นะนี่คือเก็บผลผลิตแล้วอาจารย์
ค่ะ
กล้วยสวยมากเลยนะ
สวยค่ะดูนะคะ
นะ
อ่า
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรค่ะดูนะดูเออเขาเรียกเออหวีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้ว โอ้โหขนลุกพี่น้องเกษตรกรค่ะดูความเงาความเต่งของเขาอะ
สวย อ่าใช่ใช่
นะลูกดึงอะ
ค่ะผิวผิวจะสวยมาก
ผิวเต่งผิวสวยมากเลยแล้วลูกสวยลูกใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เสมอกันเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วระยะห่างนี่เสมอกันเลยอะ
อ่าสวย
สวยมากพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้วปลอดสารพิษด้วยอ่ะ
ค่ะ แล้วหวี ใช่สำคัญนี่คือของเรานี่ปลอดสารแน่นอนเพราะว่าแปลงนี้ไม่มีสารเคมีเลย
คือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะแปลงของพี่อุไรของพี่กิ่งเนี่ยแปลงนี้เนี่ยกล้วยที่ปลูกเนี่ยเขาส่งขึ้นห้างดังๆในประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช
เพราะฉะนั้นมาตรฐานต้องได้สารพิษสารตกค้างต้องไม่มี
่ ต้องได้ ต้องไม่มีใช่ค่ะ
นะคะ พูดแล้วได้เท่าไหร่อาจารย์นินรู้ไหมว่าเขาเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่เนี่ย
อ่าต้องคุยกับพี่อุไรเองละค่ะใช
อ่ะต้องโทรหาเลยใช่ไหม่ อ่าพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นสดๆกันตอนนี้เลยให้ดูภาพไปก่อนว่าจริงๆแล้วลงลงพื้นที่เสียดายมากเลยไม่ได้ไปก็เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตโทรหา พี่อุไรณตอนนี้เลยนะคะสดๆกันแบบนี้เลย
พี่อุไร อ่าค่ะ
เพื่อจะพูดคุยถามไถ่ว่าอุ๊ยเนี่ยสวยมากเลยเงาสวยเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ผลผลิตของเซ็ตเพิ่มพลังคูณสาม
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อุไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อุไรได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อยู่ในรายการเกษตรเร่งด่วนนะคะ วันนี้ขออนุญาตโทรด่วนหาพี่เลย
อ่า
<laughs> บิ๊กแจ๊กอาจารย์นินค่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่อุไรได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
พี่อุไรจ๋าโอ้เสียดายจังเลยอะตอนเก็บผลผลิตไม่ได้ไปอะ
<laughs>
ไม่เป็นไรยังยังอยู่เยอะ
ยังอยู่เยอะ
ยังเอาอย่าเก็บไม่หมดเหรอ
<laughs>
ถ้ายังเลยยังไม่ถึง
อ้อ
อีกรุ่นหนึ่งใช่
ครึ่งเลย
อ๋อค่ะ
ไหม พี่อุไรจ๋ารอบนั้นน่ะที่เราไปลงพื้นที่หาแก้ปัญหาแล้วก็ไปติดตามผลเนี่ย
ค่ะ
รอบนั้นน่ะพี่เก็บทีเดียวหมดไหม
โอ้มันมันเก็บได้เรื่อยๆตามตามเขาเรียกว่าตามที่ผลผลิตมันออกตามกำหนดของมันอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วรอบนั้นน่ะพี่เก็บไป
มัน มันจะไม่พร้อมกันหรอก
อ๋อ
ออกไม่
มันอยู่
ออกไม่
พร้อม
ที่การ
พร้อมนะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนั้นเนี่ยพี่เก็บผลผลิตได้ทั้งหมดกี่ต้นนะคะพี่
ค่ะ ตัดทีก็ห้าสิบหกสิบเครือต่อหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
ตัดทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์อ่า
ห้าสิบหกสิบเครือต่ออาทิตย์แล้วผลผลิตดีขึ้นกว่าเดิมไหมพี่แตกต่างกับเมื่อก่อนขนาดไหนคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อผลผลิตนี่มันจะดีเรื่องน้ำหนักเรื่องผิวแล้วก็เรื่องรสชาติ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ภูมิใจนะพอไปถึงโรงงานที่เราไปส่งเนี่ย
ค่ะ
ทางโรงงานเขาจะจัดสรรใส่ถุงส่งห้างเลยห้างดังเลย
โอ้ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยใช่ไหมสวนนี้แน่นอนอยู่
ค่ะ
ใช่
แล้ว
เขาจะรู้เลยว่าของเราเนี่ยถ้าเป็นของเราปุ๊บนี่เถ้าแก่ก็จะสั่งเลย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องพูดมากเลยใส่ถุงเลย
ไม่ต้องพูดมากไม่
อืม
ลูกน้อง
ตรวจตรวจชุกตรวจเช็คอะไรผ่านอยู่แล้วนะ
ไม่ไม่เพราะเราเขารู้อยู่ว่าของเราอินทรีย์ห้าง
อ่า
อ่า
ดังเขา
ค่ะ
ค่ะ
เขาต้อนรับอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ต้องไปมีปัญหาตรวจสอบอะไร
ค่ะ
มาก
อืม
ค่ะ
พี่อุไรถามนิดนึงคนที่ตัดกล้วยเนี่ยคนเดิมไหมคนงานที่ตัดกล้วยอ่ะคนเดิมไหมคะ
นะคะ อ๋อทุกกิ่งตัดเองอ่ะ
อ๋อพี่กิ่งตัดเองเลยเหรอพี่กิ่งจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะคะ
โอ้
<laughs>
ทั้งตัดทั้งหิ้วทั้งเฉาะทั้งล้างทั้งนับ
โอ้ยก็คนงานคนเดิม
สารพัดแล้วก็วิ่งเอาไปส่ง
คนเดิม <laughs>
แต่คนเก็บเงินก็คือเจ๊เขียด
อ๋อ <laughs> คนเก็บเงินเป็นเจ๊เขียดคือพี่อุไร
<laughs> คนเก็บเงินคือเจ๊เขียดก็เป็นอ่าเป็นน้องของพี่อุไร <laughs> ไม่ใช่ก็คนเดียวกัน
เป็น
เจ๊เขียดไปเลี้ยงขึ้นเก็บ
พี่อุไรชื่นใจไหมเนี่ยหนูว่าชื่นใจมากเลยเห็นผลผลิตอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
สวยอ่ะ
อืม พี่
ค่ะ
พี่อุไรหวีหนึ่งอ่ะหวีหนึ่งอ่ะเออ
กี่กี่ลูกอ่ะ
เฉลี่ยเฉลี่ยกี่ลูกอะคะ
เดี๋ยวลองนับตาม
หวีหนึ่งก็อยู่มาตรฐานก็สิบสี่หวีแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นแต่แต่เรา
จ้ะ
สองสี่หก
ไม่ ไม่พูดไปหรอกเพราะว่า
เท่าไหร่
เอาเป็นมาตรฐานดีกว่าสิบสี่ลูก
อ่า
อ๋อสิบสี่ลูก
ค่ะ
นะ
เรือหนึ่งก็ห้าหกหวี
เครือหนึ่งห้าหกหวีตกลูกละ
คือห้าหกหวีอ่า
ค่ะ
สี่บาทเหรอพี่ลูกละกี่บาทเนี่ยพี่ส่งอ่ะ
ถ้าช่วงเทศกาลนะสี่บาทได้
โอ้ยพี่
อืม
นะคะปีนี้ก็คุ้มอ่ะนะพี่นะ
สมมติเทศกาลตัดได้สักสองสามร้อยเครือนี่ก็เป็นองค์แล้ว
นะ
อืม
โอ้โหค่ะ เนี่ยพี่
แต่แต่มันมีอยู่คราวหนึ่งนะหนูตัดเทศกาลน่ะ
ค่ะ
เทศกาลตรุษจีนเนี่ยตอนนั้นน่ะได้วันเดียวสี่หมื่น
อืม โอ
อ้
ยวันละสี่หมื่นยังอยู่ที่ต้นอีกตั้งเยอะ
ืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่อุไร
ที่ตัดวันเดียว
นะอยากกินขนมแล้วอ่ะ
<laughs>
ใช่
โอ้โหภูมิใจมากเลยนะคะเนี่ยผิวสวยนะคะสอง
แต่จะโถเข้ารายการตั้งนานแล้วพอพอตัดผลผลิตเยอะๆแล้วพอเห็นผิวสวยเนี่ย
ค่ะ
อิจะตัดหมูตัดถูมันก็ยุ่งเข้าไร่มาเช้าก็ไปแต่งใบกล้วยมาแล้วก็
นะ
ที่จริงเขาก็รดน้ำแต่งไปด้วยรดไปด้วยก็
อืมนะ
เข้ามาพักผ่อน
นะคะพี่อุไรนะเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะเพราะนั้นเหตุผลผลิตดีอย่างนี้ก็ชื่นใจนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ยังไงนะคะขอบคุณพี่อุไรมากๆเลยนะคะพี่อุไรจ๋ามีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่บ้างคะตอนนี้
ก็มีเรื่องต้องฝากที่วันนี้วันนี้ เอ่อทางสหกรณ์น่ะที่เนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ย
ค่ะ
สหกรณ์ของท่ายางอ่ะเขาทักมาพอเขารู้ว่าเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาว่าสนใจที่จะปลูกส่งให้เขาไหมก็บอกว่าสนใจ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไปเป็นสมาชิกแล้วก็ไปทำเรื่อง ปลูกให้เขานะ
ค่ะ
คือปลูกให้เขาเนี่ย เขาก็ส่งญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ยนี่อัป
ส่งออก
อืมอ่า
เกรดขึ้นมาเลย
จะแบบ
ค่ะเขาติดต่อมาเลยนะคะ
โกอินเตอร์
ค่ะ
เขาถามว่าปลูกที่ไหนอะไรแบบเนี้ย คือคือที่บ้านน่ะที่บ้านมีรถแห่ใช่ไหมไอ้เราก็ลงรถแห่ไป
อืม ค่ะ
ลง story รถแห่ไปเขาก็ทักมาเอ๊ะมันทีมมันเป็นเฟซของทีมตรวจแปลงกล้วยหอมเราก็กดไปดู
อืม ค่ะ
เป็นของสหกรณ์พยางเขาก็ถามแต่ก็ส่งกล้วยไปให้หวีหนึ่งเพราะว่าเราเราทำเกษตรใช่ไหม
ค่ะ
ก็ส่งกล้วยให้ดูหวีเพราะว่ากล้วยสวยจัง
อืม
ฉันก็ส่งให้อีก
ค่ะ
เขาถามว่าปลูกที่ไหนปลูก
ถือ
บอกว่าปลูกที่ ตำบลบ้านมะขาวเขาว่าสนใจจะส่งสหกรณ์ไหมจะบอกว่าสนใจเพราะสหกรณ์เขาซื้อซื้อมากไง
อืม
เขารับซื้อมากแล้วก็มีพนักงานมาตัดมาตรวจเขาจะทำ ตามเป๊ะเลยสหกรณ์เนี่ย
อืม
อ่าเขาจะมีโค้ด มีรหัสมีตรวจแปลงมีป้าย
ค่ะ อืม
ปัก
ดีเลยค่ะพี่อุไรถือว่า
แล้วคุณใช้เคมีไหมอะไรแบบเนี้ย
ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ เราได้อัพตัวเองขึ้นมาส่งออกนอกแล้ว เพราะนั้นมั่นใจได้เลยว่าของเราเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะเจ็บ
พี่อุไรมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ พี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้นะคะ จุใจเลยทั้งทั้งบทสัมภาษณ์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศการตัดกล้วยของพี่อุไรที่เคยเจอปัญหาหนักๆต้องการแก้ไขแบบด่วนๆเอาเซตนี้ไปใช้
ค่ะ อ่า ค่ะ
สาม วันเห็นผล ห้า วันชัดเจนขึ้นนะคะ เห็นผลภายใน
อืม
สาม วันกับเซตเพิ่มพลังคูณสาม
ค่ะ
เซตนี้นะคะ เห็นผลดีแน่นอน ในกรณีที่มีปัญหาหนักๆ ต้องการแก้ไขแบบเร่งด่วนนะ
ค่ะ
เซตเพิ่มพลังคูณสาม เซตหนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วยนาลายพริกแผ่นดินหนึ่งกระปุก ชุดฟื้นดินหนึ่งชุดแถมบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังหนึ่งกล่อง
ค่ะ
เซตนี้ราคาปกติ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ วันนี้เราให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้แบบด่วนๆและสบายกระเป๋าในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พออาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ให้โปรพิเศษอีกนะ
อ่าพิเศษ
ซื้อสองแถมหนึ่งย้ำนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเซ็ตเพิ่มพลังคูณสามเซ็ตเห็นผลด่วนเห็นผลจริงเห็นผลเร็วและรวยเร็วแน่นอนนะ
จ้ะ ค่ะ อืม
สามวันเห็นผล สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสี่แถมสองเห็นไหมพี่น้องเกษตรกรขาเราติดตามผลของเกษตรกรตั้งแต่มีปัญหา
ค่ะ
นะนี่คือเกษตรกรตัวจริงที่มีชีวิตจริงๆที่ไม่ได้เป็นหน้าม้าของเรา
ค่ะ อืม
ติดตามมาตั้งแต่มีปัญหาและค่อยพัฒนาแก้ไขมาเรื่อยๆจนได้ผลผลิตเก็บอาทิตย์นั้นวันเดียว สี่หมื่น
ค่ะ
แล้วลงทุนกับเราแค่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทพี่น้องเกษตรกรคะแต่ได้รับเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่หลักหมื่นแต่คาดว่าเป็นหลักหลายแสนเพราะแกเก็บทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นหากมีปัญหาแบบเร่งด่วนอยากเห็นผลแบบด่วนๆและอยากรวยแบบด่วนๆโทรหาบิ๊กแจ๊สได้ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะเกษตรเร่งด่วน